การสวดปาติโมกข์ ไม่ปาติโมกข์ ชื่อว่าไม่รักษาพระศาสนา พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติเอาไว้ว่าทุกกึ่งเดือน ในวันอุโบสถ หรือวันพระที่ตรงกับ สิบสี่ค่ำหรือสิบห้าค่ำ พระสงฆ์จะต้องสวด ปาติโมกข์ คือว่าด้วยศีล ของพระสงฆ์ทั้งหลาย เพื่อช่วยให้พระแต่ละรูป ได้ทบทวนศีลของตนว่าที่ผ่านมา ตลอดสิบห้าวันนั้นได้พลั้งเผลอและละเมิดพระวินัย ข้อใดข้อหนึ่งไปหรือไม่ ขณะเดียวกัน การสวดปาฏิโมกข์นั้นก็ยังเป็นการย้ำเตือนว่า ศีลที่พระจะต้องรักษามีอะไรบ้าง โดยผู้ที่จะสวดปาฏิโมกข์ จะเป็นพระรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้ คือไม่จำเป็น จะต้องเป็นเจ้าอาวาสวัด หรือ เป็นพระเถระ หากแต่ว่า ภิกษุนั้น จะต้องใช้ความ วิริยะอุตสาหะในการท่องจำ และจำทรงทบทวน ความทรงจำนั้นอยู่ตลอดเวลา ทั้งการสวดก็จะต้องสวดให้ถูกอักขระพยัญชนะ การเปล่งคำและการออกเสียง ให้ถูกต้องไม่ให้ผิดพลาดด้วย และในวันดังกล่าวนั้นก่อนที่จะสวดปาฏิโมกข์ หากพระรูปใดรูปหนึ่งระลึกว่า ตนทำอาบัติเบา ต้องอาบัติเบาแล้ว หรือหากมีพระรูปอื่นบอกว่าท่านทราบว่าเราอาบัติเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เราเอง หรือพระภิกษุรูปหนึ่งรูปนั้นก็จะต้องปลงอาบัติ ด้วยการกล่าวยอมรับผิด และพร้อมที่จะตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติไม่ให้ผิด ในศีลข้อนั้นอีก หลังจากการปลงอาบัติแล้ว พระรูปนั้นก็จะกลายเป็นผู้มีศีลอันบริสุทธิ์ด้วยความ ยอมรับผิดประจานตนและพร้อมที่จะประพฤติปฏิบัติให้ถึงความบริสุทธิ์ความบริบูรณ์ นับตั้งแต่ขณะนั้นๆเป็นต้นไป กล่าวคือจะต้องมีศีลที่บริสุทธิ์จึงจะเข้าฟังปาติโมกข์ได้ แต่ถ้าหากพระรูปนั้นไม่ยอมรับผิดไม่ยอมปรงอาบัติพระรูปนั้นก็จะหม่นหมองไปเรื่อยๆก็เรียกว่าได้บาปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแม้จะฟังปาติโมกข์ก็ตาม หากแต่ อาบัติชั่วหรือโทษชั่วจากการประพฤติผิดศีล ในศีลเบา ก็จะสะสมบาปอยู่ตลอดเวลาอย่างไรก็ตามการปลงอาบัติ ไม่ได้ทำให้ความผิดที่เคยทำผิดไปแล้วหายไปไหน หากแต่เป็นการ ไม่ทำบาปเพิ่มขึ้น โดยเพิ่มการสำรวมระมัดระวังและรักษาตนของตนยิ่งขึ้น ปาติโมกข์เป็นกิจที่พระทุกรูปจะต้องทำ เรื่องการสวดปาฏิโมกข์นั้นพระพุทธเจ้า ทรงให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก โดยพระองค์ได้กำหนดไว้ว่า พระในวัดจะต้องเข้ารวมกันทุกรูป แม้แต่รูปที่อาพาธหนักหากมาไม่ได้ หากเข้าสู่ที่ประชุมสงฆ์ไม่ได้ ก็จะต้องมอบฉันทะ คือแจ้งข่าวการอาพาธนั้น แก่พระภิกษุสงฆ์ที่ชุมนุมอยู่ณอาคารอุโบสถ เพื่อแสดงความ รักในพระวินัย และ แสดงความเคารพ รักในพระสงฆ์ทั้งหลาย ทั้งเป็นการประจานตนว่าแม้ป่วยอยู่ก็จะต้อง ระลึกถึงศีลวินัย ข้อนี้ประการนี้เช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าวัดนั้นจะไม่มี รูปใดรูปหนึ่งที่สวดได้ พระพุทธเจ้าก็ทรงบัญญัติว่าจะต้องส่งพระในวัดนั้นไปเรียน คือท่องบททรงจำ หรือไม่ก็ต้องไปร่วมสวดในวัดที่มีพระที่สวดปาติโมกข์ได้ ไม่เช่นนั้นอาบัติ จะต้องสะสมเรื่อยไป และถ้าหากว่าไม่มีพระรูปใดรูปหนึ่งสวดได้ในช่วงเข้าพรรษา ก็ห้ามอยู่จำพรรษาในวัดนั้น จะต้องไปจำพรรษาที่วัดที่มี พระที่สวดปาติโมกข์ได้ หรือจะต้องเข้าไปร่วมในวัดที่ มีพระที่สวดปาติโมกข์ได้ เนื่องจากการสวดปาติโมกข์เป็นกิจของพระภิกษุสงฆ์ฝ่ายเดียว ฉะนั้นจึงห้ามสวดปาติโมกข์ในขณะที่มีฆราวาสหรืออนุปสัมบันอยู่ด้วยในเขตมณฑล นอกเขตมณฑลนั้นก็ได้อยู่ ไม่ปาติโมกข์ไม่ใช่พระไม่ใช่วัด จากพระวินัยเกี่ยวกับการสวดปาติโมกข์การฟังปาติโมกข์นี้ ก็ทำให้ พอสรุปได้ว่าหากวัดใดไม่สวดปาติโมกข์แปลว่าวัดนั้น ได้ทำอาบัติเป็นประจำ ด้วยการไม่ปาติโมกข์ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าพระในวัดนั้นไม่ให้ความสนใจกับพระวินัยที่พระพุทธเจ้าบัญญัติ ฉะนั้นโอกาสที่พระในวัดนั้น จะทำผิดพระวินัย ก็มีอยู่สูง และจะ ไม่ให้ความเคารพต่อพระวินัยก็มีอยู่ เป็นอันมาก วัดที่ไม่สวดปาติโมกข์จึงเป็น วัดที่ไม่รักษาพระวินัย เป็นวัดที่ไม่ทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เป็นวัดที่ย่อหย่อน เป็นวัดที่มีพระทุศีล เป็นวัดที่ไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นวัดในพระพุทธศาสนา ข้อนี้เอง พระสงฆ์เพียงหนึ่งรูปจากที่พักสงฆ์สำนักสงฆ์หรือมากกว่าหนึ่งรูป ในวัดที่ไม่มีพระที่สวดปาติโมกข์ได้ ท่านจึงขวนขวาย ไปยังที่ชุมนุมสงฆ์ในวัดที่มีพระสวดปาติโมกข์ได้ และยอมปลงอาบัติเพื่อความสงบสุข ทั้ง ภายในตนและทั้งในหมู่คณะสงฆ์ เรื่องนี้น่าสนใจ เพราะการปรับอาบัติ เป็นเรื่องหนึ่ง ที่เป็นหลักใหญ่ในพุทธศาสนา หลังจากที่พระอานนท์บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ท่านได้ถูกพระอรหันต์ร่วม ทำสังคายนาพระไตรปิฎกได้ติเตียนใน การนั้นว่าที่ผ่านมาพระอานนท์ได้ทำผิดพระวินัยข้อใดบ้าง ท่านให้ปรงอาบัติพระอานนท์เถระเจ้า ก็ปรงอาบัติโดยลำดับสืบต่อไป เพราะเชื่อว่าการปรงอาบัตินั้นเป็นธรรมเนียม เป็นไปเพื่อความสงบสุข และเป็นแบบอย่างให้แก่ พระภิกษุสงฆ์ตราบเท่าปัจจุบันนี้สิ่งที่พระอานนท์ได้กระทำได้สอดคล้องกับที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนเอาไว้ว่าหากมีพระรูปอื่นมากล่าวหาว่าทำอาบัติแล้วพระรูปนั้นรู้สึกว่าตนไม่อาบัติ แต่เมื่อพิจารณาแล้วพบว่ายืนยันดังกล่าว จะทำให้เกิดปัญหาใหญ่โต คือเป็นเหตุให้เกิดทะเลาะวิวาทหรือกินแหนงคลางแคลงใจกัน พระพุทธองค์ ก็ทรงแนะนำพระรูปนั้นให้ยอมปรับอาบัติคือปรงอาบัติเสีย เพื่อความสงบสุขของหมู่สงฆ์ดังนี้ เรื่องดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าพระไม่ควรยึดติดกับความ คิดของตนหรือความถูกความผิดของตนแต่ข้างเดียวฝ่ายเดียวจะยืนกรานแต่ว่าตนบริสุทธิ์ตนบริสุทธิ์แล้วไม่ปรงอาบัติ จนเป็นเหตุให้เกิด ความขัดแย้งกันในหมู่สงฆ์ความสงบสุขก็ไม่เกิดขึ้นการมุ่งเอาชนะตนว่าตนไม่ผิดตนเป็นผู้ บริสุทธิ์อยู่ก็เป็นเหตุให้สร้างความ คลางแคลงใจกินแหนงใจกันและสร้างความเสื่อมเสียได้เช่นนี้ท่านจึง ให้พระยอมปลงอาบัติได้ฉันใด เพราะเหตุดังกล่าวที่ยกมา การทำรงรักษาพระวินัยของพระสงฆ์ ในส่วนนี้เอาไว้พระสงฆ์ต่างวัดต่างอาราม จะต้องเข้าชุมนุมกันณวัดแห่งใดแห่งหนึ่งที่มีพระที่สวดท่องปาติโมกข์ได้หรือนัดหมายชุมนุมกันเป็นวาระวาระไป เพื่อประกาศตนต่อข้อศีลของพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ในการนี้วัดที่จะเป็นหลักหรือ ที่จะต้องเป็นศูนย์กลางในการชุมนุมกันของพระสงฆ์ก็จะต้องเตรียม เพื่อการต้อนรับพระสงฆ์ทั้งหลายเช่นเตรียมน้ำปานะบ้าง เตรียมถวายค่าน้ำมันรถบ้าง เตรียมจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายบูชาพระวินัยในองค์พระสงฆ์ที่ทำหน้าที่สวดพระปาติโมกข์นั้น โดยมุ่งเพื่อเป็นกำลังใจ แก่พระภิกษุสงฆ์ที่มีวิริยะอุตสาหะ ในการ ทรงจำและท่องบนพระปาติโมกข์ได้อย่างเชี่ยวชาญชำนาญเป็นอย่างยิ่งนั้น ไม่ว่าการจะถวายไทยธรรมจตุปัจจัย หรือการถัวเฉลี่ยลาภสักการะที่เกิดขึ้น ในหมู่สงฆ์ทั้งหลาย ก็จะนิยมแบ่งปันกันถัวเฉลี่ยกัน ในวันชุมนุมฟังพระปาติโมกข์ดังนี้เพราะยังอาราม ที่ ยังเป็นที่พักสงฆ์บ้างเป็นสำนักสงฆ์บ้างหรือเป็นวัดเล็กๆในชนบทนั้นๆ จักได้รับการบำรุงจากสาธุชนศรัทธา ผู้มี กำลังพอที่จะ ได้บำรุงพระสงฆ์แม้แต่พระสงฆ์จำนวนน้อยในที่พักสงฆ์สำนักสงฆ์หรือ วัดเล็กๆที่ห่างไกลเช่นอยู่ใน ซอกชนบททั้งหลาย ไม่อาจที่จะเข้าไปถึงแต่พระสงฆ์ท่าน พึงอาศัยกิจในการฟังพระปาติโมกข์ ทุกๆสิบห้าวันชุมนุมกันในการนี้ จึงควรที่ชาวพุทธบริษัททั้งหลายจักได้มีโอกาสส่งเสริมทำรงร่วม มีส่วนในการเสริมกำลังการรักษาพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ด้วย นับ ว่าเป็นหนึ่งในบุญญกิริยาของชาวพุทธทั้งหลาย ที่หาโอกาสในการได้บำรุงพระผู้ทรงพระวินัยและพระสงฆ์ต่างวัดต่างอาราม ที่ท่านอยู่ในที่พักสงฆ์บ้างสำนักสงฆ์บ้างหรือวัดเล็กๆที่สาธุชนโดยทั่วไปไม่อาจเข้าถึงฉะนั้นจึงรวมความได้ว่าการฟังพระปาติโมกข์การสวดพระปาติโมกข์ การที่พระสงฆ์ชุมนุมกันดังนี้ เป็นกิจของสงฆ์หากไม่ปาติโมกข์ก็ชื่อว่าไม่รักษาพระพุทธศาสนา ศรัทธาสาธุชนญาติโยมผู้ หวังต่อประโยชน์สุขของการรักษาพระพุทธศาสนา ก็พึงขวนขวายในการ ทำบุญ เอื้อประโยชน์ต่อการรักษาพระปาติโมกข์ คือ ได้น้อมถวายกำลังใจ จตุปัจจัยให้แก่ พระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงพระปาติโมกข์และได้ถวาย สิ่งที่เป็นประโยชน์สุขต่อพระสงฆ์ที่มาชุมนุมกันในที่หนึ่งๆนั่นเอง